เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยรู้จักพี่บ้าวไหมน้องเอ้ยแน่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 เราเจอได้แล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยรู้จักพี่บ้าวน้อยไปแล้วน้องบ้าว ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมแอดบอยฮัลโหลอีกเช่นเคยนะครับนี่อยู่ในเกม Free Fire นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่คิดจะเล่นเกมนี้เลย <laughs> เพราะผมมองว่ามันเป็นเกมเด็ก ผมก็เลยแบบปล่อยผ่านๆไปผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมอะไรแบบนี้แล้วนะฮะแล้วสรุปปรากฏว่าไปไปมาๆเนี่ยผมมองว่าเฮ้ย มีคนมาบอกผมว่าพี่มันไม่ใช่เกมเด็กนะ มันเล่นยากนะพี่อะไรเนี่ยโอ้ยผมว่าเอ้ยไหนลองลองหน่อยดิอันนี้เป็นการเล่น Free Fire ครั้งแรกของผมเลยนะดูจากการแต่งตัวก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นตัวละครแรกที่แจกมาเลย ดูขนาดรูปโปรไฟล์ผมยังไม่ใส่เลยอะเนี่ยเอาดี เอาดีครั้งแรกจริงๆนะครับเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาลองหัดเล่นนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะฝีมือระดับไหนนะฮะ เราดูนะครับ ยิ่งเล่นบนคอมด้วยแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ แต่ก่อนเนี่ย คือได้ครับเพื่อนเขาบอกว่าตอนเล่นครั้งแรกเนี่ยเราจะสู้กับบอทเนาะ บอทมันค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ว่าบอทมันเยอะหรือเปล่า ส่วนการควบคุมเนี่ยผมยังโอ้โห อุ้ยทำไมชื่อคนนี้เป็นรูปแบบนี้ด้วยอ่ะน่ารักจัง อย่างโก้เลย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ของขวัญเหมือนกันโอ้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ผมอยากรู้อุ้ยอันนี้คืออะไรครับสกอร์เหรอบอกว่าใครเป็นแชมป์อะไรเหมือนกับเอเปกหรือเปล่า คล้ายๆเอเปกหรือเปล่า โอ้โหยิงลมนะครับชื่อ แต่งตัวบ้านๆนะครับ ไหนคนไหนวะชื่อยิงลมแต่งตัวบ้านๆมากเลย โอเคครับหนึ่งไป นะครับเดี๋ยวเรารอโหลดนะฮะ มาแล้วครับเกาะสวรรค์ code name มี code name ด้วย ลงไงเนี่ย ต้องกดตัว F เหมือน PUBG เหรอ โอเคนะครับอันนี้ผมไม่รู้ location เลยนะว่าตรงไหนมัน โอเคหรือไม่โอเคนะฮะเดี๋ยวผมก็ลงไปก่อนนะครับเพราะฝีมือระดับปรมาจารย์อยู่แล้วครับน้องๆ แค่นี้สบายมากนะฮะ ไป ไม่ต้องครับไม่ต้องรอฮะไป เอาที่ไหนดีหลังไหน ขวาได้ซ้ายดีขวาได้ซ้ายดีตรงนี้แหละอ่ะ กลางลำนี่แหละมา เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าเอาข้างหน้าดิเอาข้างหน้าดิ ข้างหน้าดิข้างหน้า โอ้ยกดไงอะ เรียบร้อยอ๋อถึง แหละถึงแหละถึงเลยเนาะ มีคนเปล่ามีคนเปล่า ไม่เห็นนะไม่เห็นมีคนนะฮะ ไป ความไวเป็นของปีศาจนะฮะอุ้ยหยุด ชะงักไปแป๊บหนึ่งนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยบนคอมอ่ะอุ้ยมันเก็บปืนให้ออโต้ด้วย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ได้อยู่ อย่านะอย่านะอย่านะ หูฟัง99นะบอกก่อนนะหูฟัง99 บาทนะ คือแบบไม่ได้ยินเสียงเลยนะบอกเลยนะ เฮ้ยปืนกลฮะปืนกลปืนกล ใช้ปืนกลได้ปะกดโอเคครับสับใช้ปืนกลดีกว่าครับ อย่านะอย่านะ เงียบกริบเลยฮะ อ๋อนี่เป็นการ โอเคครับ พอได้พอได้พอได้อยู่ ชุบกระโดด โหมีแบบ จังหวะสตันเล็กน้อยนะฮะจังหวะตอนที่กระโดดลงมานะครับซึ่งเป็นข้อเสียนะฮะ ถ้า เรามาใช้นะฮะ ตรงนี้เข้าไม่ได้ว่ะ ใช่ได้ปะเฮ้ยกด C ถ้าได้ว่ะ เฮ้ยอย่างเท้า เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยรู้จักพี่บ้าวไหมน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีคนตายว่ะโดนใครยิงวะ โดนใครยิงวะ ออกมาดิ เฮ้ยแน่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 เราเจอได้แล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยรู้จักพี่บ้าวน้อยไปแล้วน้องบ้าว ไปดูนะไปดูไปดูของไปดูของไปดูของ ไม่รู้บอทหรือว่าคนนะผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็เอาอย่างนั้นแหละนี่ไอ้ sniper ไม่เราไม่ใช้ก็ไม่ใช้ นะครับ เกมแนวนี้ผมไม่ค่อย ถ้าเป็นเกมแบบบนคอมอะไรแบบนี้ผมค่อนข้างจะใช้เนาะ ใช้พวก sniper นะฮะ แต่ถ้าเป็นเกมแบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในโทรศัพท์เล็งยาก ครับปุ๊บ รู้จักน้อยไปเมา หมวกโอ้โหเลือดเลือดเยอะเลือดเยอะบอกเลย รวยอิ่ม ไปแตกกันตอนจบนี้อย่างฮาเลยนะบอกเลย แตกตอนจบนี้อย่างฮานะบอกก่อน M ป่ะเราสับไปใช้ M ดูป่ะ M มันมี scope เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองดูดิM scope เยอะกว่าป่ะ แต่ไม่รู้ว่าปืนมันจะสะบัดแค่ไหนนะฮะ มีเก็บเสียงด้วย เก็บหมดอ่ะไม่รู้อะไรอ่ะเก็บหมด ตอนนี้เราอยู่ในวงป่ะ วง อุ๊ยขอโทษครับกดผิดกดผิดเผลอติดเกมนี่ไปฮะ ติดเกมบน PC ฮะ โชว์ อุ้ยชุดเกราะ แจ่ม ที่เหลือก็ดูแล้วฮะว่าอุ้ยคน เจอคนเจอคนหรือบอทหรือเปล่า บอทหรือเปล่าบอทหรือเปล่า ตอนนี้วงยังไม่บีบเนาะ เราเลยไม่รู้ว่าจะเดินไปทิศทางไหนต่อนะฮะแต่ ฟาร์มก็ไม่รู้จะฟาร์มอะไรแล้วอ่ะ ก็จริงๆนะ คือแบบไม่มีอะไรอ่ะ มันกดหรือเปล่าใช่บอทแน่นอน โอ้โห ต้องอย่ายิงรัวครับถ้ายิงรัวเมื่อไหร่เนี่ยปืนจะสะบัด นะครับไม่โดนไม่โดนเราต้องค่อยๆซอยทีละนัดนะฮะอุ้ยมีดาบคาตานะด้วยโอ้ อย่างไรวะ มีดาบคาตานะด้วยอย่างเท่อะ อุ้ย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 เสียงอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้เสียงอยู่ฝั่งนี้ อุ้ยซอยมันซอยโอ้โหซอยใครวะ อุ้ยทางโอ้โหทางซ้ายก็มีทางขวา เราจะอ้อมหลังครับเราจะอ้อมหลังครับ เอาโหบนก็มี มึงซอยอะไรกันนักหนาเนี่ย เกรงใจกูหน่อยเตอะ นี่เห็นแล้ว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  ทางขวาทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่วิ่งอยู่เนี่ย วิ่งอยู่ ร้อยแตกนะครับ ก็ฝั่งด้านบนนู้นจะมีอีกหนึ่ง player นะฮะ player หนึ่งตนนะฮะ ซูมแล้วก็เดินออกเลยฮะ เรียบร้อยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังหลัง อุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นๆพ่อหนุ่มใจเย็นๆเบาได้เบาเบาได้เบาเราอะ โอ้โดนลดเลือดไปนิดนึงนะฮะ แล้วลูกกระสุนมาโอ้เขาใช้ดาบคาตานะกันหมดเลยอะ อย่างเท่อะดาบแต่ไม่รู้ใช้ยังไงใช้ไม่เป็นอุ้ยมียิงข้างล่างครับ นู่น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  เก่ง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  อย่างเก่งเลย นู่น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 อยู่นู่นอยู่นู่น ยังจะยิงอีกยังจะยิงอีก ตายนะตายนะบอกก่อนนะ เรียบร้อยเรียบร้อยบอกเลย บอกเลย เฮ้ย บอทนะบอทนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรอะด้านบนมีอีกโอ้ย โอ้ยบนก็มีข้างก็ยังโอ้โห เอาบนก่อนเอาบนก่อนเอาบนก่อน เฮ้ยยิงลมยิงลมไอ้ยิงลม ไอ้ยิงลมว่ะไอ้ยิงลมว่ะ ที่หนึ่งว่ะที่หนึ่งไอ้นี่ผู้เล่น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  นี่ผู้เล่น เรียบร้อย headshot ไปหนึ่งสิ แตกไปดี แตกไปดีครับ ไหนวะยิงลมน่าอยู่ใกล้ๆอ่ะ เมื่อกี้ เราจะมานี่ฮะมาเอาคว้าที่หนึ่งฮะ มาคว้าที่หนึ่งฮะ สับแม็กก่อนฮะ เอ๊ะเงียบจังเลยอยู่ไหนกันนะ อยากรู้จังเลยว่าอยู่ไหนกัน ขออยู่หน่อยได้ปะเอ้ย นั่นคนปะ คน โอ้โหมันเล่นโอ้โหไม่เก็บทรงเก็บเสียงเลยปืน เฮ้ย อย่างไรอะ บอทครับ โอ้โหต่อหน้าต่อตา airdrop ใช่เปล่า airdrop ใช่เปล่า เฮ้ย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 ข้างหน้ามีคนครับ ข้างหน้ามีคนฮะ ข้างหน้ามีคนครับ ลบหลัง airdrop ไว้ก่อนฮะ คนหรือบอทไม่รู้นะครับแต่ป้องกันตัวไว้ก่อนนะครับ หนึ่งครบแล้วก็ G ครับขอสับเป็นปืนเนี่ยฮะ rifle นะฮะ rifle ไหนวะ ไม่จริงก็ออกมาดิ ออกมาดิอยู่ไหนวะ โอ้ ชุบยับฮึบฮับฮึบฮึบ ฮับ ไหนวะอุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันพ่อหนุ่ม โอ้โห ใจร้อนนะเราอะ เปลี่ยนแม็กก่อนฮะ อยู่บนนี้เราจะได้เปรียบปะ เอ๊เรารอดักตรงนี้นานแล้วนะ เราลองย้ายที่เล่นดูปะ ลองย้ายเล่นนะ เฮ้ยเครื่องบินมาทางนี้ drop ตก สวยโอ้โหตกข้างบนเลย ด้านบนเลย เขาก็โล่งมากเลยฮะวิ่งบริเวณนี้นะครับ จ้ะฮึบชิบจับไป โย เฮ้ยอะไรแวบๆแน่เราเห็นนายนะนายอ่ะ เราเห็นนายนะนายน่าจะเป็นบอทหรือเปล่า เราไม่รู้ นะฮะแต่นายแอบหลังกล่อง ทำให้เราไม่สามารถยิงนายได้ อันนี้เราเล็งนายไว้เรียบร้อยแล้ว นายจะโดนไม่โดนเปี้ยงเรียบร้อย เรียบร้อยดอกเดียวจอด อุ้ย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  หลังครับหลัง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  หลังหลังหลังต้องเปลี่ยนเป็นปืนระยะชิดนะฮะเพราะเขาอยู่รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้เรามากนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใกล้เลยไม่ใกล้เลยอุ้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 ย สวย เดินไปเดินไปพ่อหนุ่มเดินไป พ่อหนุ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินไปเดินไปเดินไปอีกนิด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  โอ้ยเกิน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  อีกนิดนึง ไหนมึงเนี้ย ยืนนิ่งนู่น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 ตรงนู้นมีคนนึงมีคนนึง นู่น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 แอบแอบแอบมันแอบมันแอบ มันแอบมันแอบ ขอเปลี่ยนแม็กแป๊บนึงนะ เนี่ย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 มันวนว่ะมันวนว่ะ นิดนึง นะเดินขึ้นไป เดินขึ้นไป เอาหาย ดูหลังด้วยดีกว่า โอ้โหโอ้โห ต่อหน้าต่อตา เรียบร้อยร่วงเป็นมะม่วง บอทเปล่าเนี่ยเออ โอ้ ชื่อว่าบอทปะเนี่ย ฝีมือเทพๆอย่างผมเนี่ยต้องเจอกับคิงครับไหนคิงเกมนี้อยู่ไหน อยากรู้อะครับ แบบนี้ง่ายไปอะครับ เฮ้ย แบบนี้ง่ายไปอะครับน้องๆบอทอีกแล้ว จุ๋ม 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 ไหนคิงอะครับคิงเกม Free Fire อยู่ไหนจ๊ะ ไหนปล่อยได้ปะ ไปดูปืนไหมตรงนั้นอะกลัวว่าไปดูแล้วจะโดนอะไม่ใช่อะไรหรอก เราต้องใช้ชีวิตไม่ประมาทนะฮะ จกจกจก โอเค ไม่มีอะไรปืนเดิมปืนเดิม ชอบ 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 วิชานินจาจ่อกระโดดย่องย่องกระโดดย่องย่อง วิชานินจากระโดดย่องย่อง โดดล่อขนาดนี้แล้วมาเถอะครับ เสนอหน้ามาเลยครับ ไหนยิงลมอยู่ไหนยิงลม ยิงลมตายหรือยังลูก ยิงลมเดี๋ยวพ่อจะยิงให้เป็นไก่เลยลูก ไหนวะยิงลม ออกมาลูก กี่บาทให้อภัยแล้ว ว่ากล่องนี้ดอกมันลงเยอะว่ะ ไม่เจอคนเลยนะเอาจริงๆ ผมเป็นนักล่าค่าหัวนะฮะบอกเลย ไหนฮะอยู่ไหนฮะยิงลม ที่หนึ่งนี่อยากสอยมากเลยอะ เงียบกิ๊บ วงแคบแล้วครับเดี๋ยวผมขอออก ตีห่างนอกวงนิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะ เราสามารถ ปิดล้อมมันได้นะครับถ้าเราไปอยู่กลางวงเนี่ยเราจะโดนล้อมนะฮะทำให้เขาเห็นตำแหน่งของเราก่อนนะครับ จ่อ จ่อลงไปดิจิตอลลงไปดิจิตอล ออกมานอกวงแล้วก็บีบวงไปตรงนั้น สวดยวดไปเลยลูกพี่ เดี๋ยวเราจะอยู่อย่างด้านบนดีกว่าเนาะ รอปิดด้านบนดีกว่า ไม่อยากอยู่ข้างล่างว่ะอันตราย ไม่อันตรายหรอกแต่ว่าคือด้านบนมันได้เปรียบกว่าไง นะยองยองฮะยองยอง นั่นไงคน ถือดาบด้วย แน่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 มาก นายแน่มาก เรียบร้อยยังไม่ได้ยิงลมเลย ยิงลมอยู่ไหนจะลูกพ่อ ยิงลม ยิงลมอยู่ไหนลูก ยังไม่ยิงลมเลย ยิงแต่ไก่อะลูก โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง @ฮัลโหลกันอีกเช่นเคยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับ